แจงออกแจงออกทีนี้เอาให้พัแจงออกแจ้งออกเลยน้องไปรับเสาลงไปปรบ้านมันช่ไปการมาขึ้นอย่างบนไปอยู่กันเนาะมันกำงเดือนแจ้งหนึ่งกับเมื่อยเนี่ย เลยพักพอร์ตมันไปเมื่อวานของบัได้ยังห้าลัดเซามาแล้วครับไม่ใช่ได้กับเลยคี่น้องหัวเอดอนแจนอยู่ต่อกับบั้ ออกดาดหน่อ ที่ป็นหัวยเขานางหนักถึงมันมีบอลเดียวมันไปสัตว์ประตูพูดสักนาไปแต่ว่าสัตว์แลนผ่านเน้นมันแหลม 门头。 นามเน่ยบกกรง้เป็นยาเดืนกัดยายนหนามในต้นจะมาแห้งเลยทีเดียวันหนามบกหนามบก ถ้าคนตรงแห่งมีพ้นกรไดเลยนะเพราะ่มีมู่ป่าเขาลีอยู่ไนี่มันซีมันกระดกมันจะรักกันแบ้น เพราะเลยพี่น้องเขาขึ้นมาเทิงร่างทำเนี่ยมักให้มีมาให้ยองกำลังมาก้ายหาก็มาเห็นบาทนี่ตามหาไปเลยวอลเลยสับตก,กเลย,เลยนะตกกระนื้นตู้ ลกเลยาวะห้าดักกิลุ่มคือสูง้าวาขึ้นมาเทิงต่ำสะบัถจับก็ได้เออนเหินไม่ใช่ดอกต่มเลย่ะ

เขามาตะลุมหมดเลยเนาะโบได้ยังหนึ่งก็เฮามาเฮามาเขลียร์เขาเนี่ยโบจักเส้นทางก็ได้อีกขาเบิง้งพันเบิ้นก็เป็นพันดอนเบิ้งแล้วเขาสิเดลาะกับบอลเดืก็ช่วยเติบเลยบอลบอลแล้ว,ขบบลวเขาได้ได้รับโบได้ก็สิกลับเลยเพี่น้องคนนึงเพราะว่าเมื่อยเขาก็เลาะตามไส้หวยเลยเลาะตามไส้หวยขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเขาก็เลาะมาตะลุมไปแล้วโอ้เกี่ยวมาตะลุม อาไซหวยพี่น้อยถ้าว่าผมไม่หวยลืมทางถ้าว่าข้าเกี่ยวไปเลยเข้าพังตีเชียงน้ำไหลแต่คือฮาว่าเราใจมักมันมาได้้าใจบ่มักชิบ้าไม่ไ,ได้หรอกจะเลาะตำหวยแลวลำบากทางชิมเมือจะหน่อยแหงเบาๆเลยทางาลำบากเลย ขึ้นผู้ลงผู้ยากที่สุดเ,เลยโอ้อม,า,ม,า,มาสมเนกงามงามเลยผสมเนกขึ้นหังามเลยเอกแกนี่เองแหละนี่คนเคยมานอนโอ้เขามานอนทีหินปลาเขา เขาอยู่ตามทราย,ยหว่หวยเลนีหัวยำแหลกในเครียดกระชิร้ายแท้เลยต่างเอาิลออกลับต่งางแดนเลยนะเป็นเก่ารับอย่างปูอย่างป้าแหละยำแหลกในหนำบกในเครียดในซาปาในร้ายขนาดปลากรังไปเลย เมื่อยพี่น้องเอ้ยเอาอยู่หากินหนึ่งคนกับปลายเนี่ยเลามากับทางเจ๊เฮ็ดปงมันออกเนะเพราะว่าหัวอยู่ใกล้ๆมันออกนอะมันสมนี่หัวยเดีย๋ยวเดีย๋ยวเห็ดปงโอ้ปองหมักเลย เขาบอกไปอันนั้นมัดเปรย์นอนเขาไปยังเนาเขาบอยังมันหอนเบอร์นี้กระดาษเลยเบิ่งหวยตัวเดีวมนนอนอโอ้มีสางเชยดงะไอหลายตอยู่าสงเาังตัวเวโอ้ม่ลงมาทันเองโอ้มาทันเเอนั่งไปพูดคอยมันดุเดนีเดียวนี่เดี ุนน้นำกับไรน้ำดอกมีแต่รักต้องออรักบ่เห็นก่นนนเพร,ราะว่มามันหนึงนี่มันชเกลดมึงอครับดุมากพี่ถ้ามันสะห้องหน่อยหน่อมันจะเด้มันเวมือนไปว่า<ไ>อยานปลงมือทันเวิรแล้วมาทันหมาอหมาเป็นกระถางไงเป็นโลกนันเนาะกระถาง,งเล

<laughs> มันยันยังกินตัวตอกสัวกับหอกกับสัวกับถางเลยว้าโส่ดยอดดแต่ชุดะทนั้นกินกับเขาขนนมาเขาแล้วหล่ะเติมจะติงนึ่งเราบโบโหเสทางถงเลยบังหลัดยันแนวไฟเออคนจริงอนะโดนลิลพัดเ้ยพัดมีกนมากกะเด็นเลย่ลางตับทางังดง แต่เขียดเขาเขาหูไรเขาหูเจ้าคนชอมมูสิไปเลยเขาเลยัดโลงเหานี้เรางจากมันพอเห็นมาไ่กรถิบดนกระิบได้เนี่ยเนาะมาแต่เถื่อบ่เคยผ่ดบ่เคยเม่อเป่าเลยหญโดนนันแรกจะว่าจะเห็นไผ่อย่ายานโอ้ยทึ่งรีรอทึ่งเลยไผ่อยังหน่อไผ่อย่งยันน ด้านตะนันม่นช่มีทางไทยมมหเตรงไปทางเซนต์ังเลยไ่ดดนดันดอนเมื่อ้เจอ้านดันทนอยู่พุ่นดานทนานอยู่ในพุ่นดันนนดานตะนันอยู่ดันปลายอยู่ในลีเลาพุ่นแคบต้งพุ่นอันนี้มันขึ้นไปมีมันก็หุ่งมากแอผ่เออไปหัง้แต่หึงแล้วมากับคนไรแต่กี่แต่หึงลาบเลยเนี้บบอานี้เขาเนี่ยคนเดียวเขาเด็เขาเนี่ยตักิดีอดเทู่เขา็บ

กินกับเขาแล้ว <c oughs> นะ <laughs> กินเก่าก่อนเป็นเลกงไงเลยตอนนั้งเป็นเล็กงเดี๋ยวเราไปซื้อเขาพัดเอานัะเพ้าดันจบนาลิ้นทำบริบทที่นั่ะง่ายเนาะไปกินง่ายอยู่ยงมาแล้วว่าอยากจับแล้วเราไกินชวกระถางนะครับ มามาเก็บผักปอมาลาเต้ไปกินสัวกระถางโอ้กินกระเพรกินข้าวบอแสมีผักแวนะาใส่ผักแผวโอ้ก็มีผักแผวข้าวแล้วมฟันประหลาดเอาเก็บผักแผวหนากินข้าวเสากินข้าวแล้วเลยครับได้ไปเลยมามามากินข้าวตำกันสัวกระถาง มาเก็บพระออกมาแล้วตรงไปเดี๋ยวจับเห<บ>็บพักครับเบอร์นี่แหละเบร์สิ่สิ์เอาสดเลยพอดอนเรือว่านะเ,เราก็หอบ ขึ่เแข็งจากขาวๆไหนเศร้าเลยอ้าวยิตหึ้งก็เศ้าไปเลยเนี่ันขาวๆอย่งีันขาวๆเนี่นั่นะครับชตหรือวาแต่ละหน่วยข้อดด้วยข้อบก ได้พอแล้วกอนนั้นอันนี้เลขสนะมนได้มั้งเหร้วนุ้วยการห้าบอกถือเขาจะมีสัญญาณงเรแชปาอยูราจะเพิมมาอยากเบิ่งนเวงามเต็มระบบเห็นแล้นะห้าวสุดนิ่เปื่อย่บเจ้านาะ ยังค้าไม่เร็หไ่อาอก่อเระอันอ้นเป็น้นเชอ้วนใช่ปะต้นยุ้งมอออกยุ่รน้นิดว่าผ่านเตีงบ่ถึอต้นผ่านั่นหรอผ่านเตืองออรรถต้องแถบเห็นปั๊บ้าโปะรอรอกมลเลยมนลรอจุดเลยคนนั้นหละนี่น่าประชาทนั้รถหมอกเท่ๆเลย มอเบิ่งน่นาประชานเลูแกนดายันขิได้น้าต้คอยอแต่ขี้ได้ผมแ่นคอยได้เราล่อสุขพมต๊กคอยแล้วรอ้ยมากครับเบิ้งครับจืนนะเบิ่งนีาประชานังครกินได้อะไปออกเอาต้นมันกินน้ำกันโอ้โน้ก็้อเดี๋้เติมความต้องเาเาจะกินไ้กินกัข้าวกับโต๊ะก็อยู่รลมๆเดียวกันหมดแลเจ้าเจ้ามันขึ้นมะม่วง โกินมม่งกับเขาองเขเปิดแบังรูหเาก็ยังเปนอยู่นะมาบนกินมะม่วงเผาเนาะเขาเจาะคนเกลือเองเนากินเขาแล้วกันไรแลลนย้ำนันในเรื่องที่แหลนยานมันเนาะแทากินสองน่ผลิตัเนาะ มันนั่นบ่อฮัเนาะมันนั่นบ้นโอ้ับเนาะยน้ดอดนเนีีหนอออีนู้วเนาะจงเหมือนแน่นอนพระมาพนอเดี๋ยวนอ้าลูกพี่สุดยอดักันะ

เก็บเพิ่มกระสอบเนี่นยได้เติอไอ้โล่หนึ่งสิบห้าพันเก็บได้กิชิกิชิตายสิบห้าพันเก็บอัปปาร์ดกิชีอันนั้นเป็นชเชฟหรียนระเบ้าขึ้น,นเลยเนี่แหละพี่น้องอาชีพคนเฮามันบอกคือกันไหอ้กิช <c oughs> ีเป็นอะไระนะจัโาโน่เลยพันซีโดฮาโลได้แล้ว มันตางก็ได้เป็นดอ,อกกีซี่ทาบาเกซี่มันเป็นมันบอลนเนี่ยก็โลหนึ่งสี่สิบพันหรือว่าประมาณสี่สิบห้าบาทเนาะก้อนหนึ่งสัมมันละดูไ้ผลเพื่อท้ามันได้เขาบอกว่าวโอ้ทามไปกินหลาบไก่นะผลหลังก่อนที่ทานหน้ากับแจว ข้อมู้้อันเรียอยู่ต่อที่เจ้าปุิเออยู่ต่ออ๋ออยู่ต่อเ่นห้ากที่ตากที่ไปแล้ยังใครต้องมีมาลายมูเลยมีมาสี่ห้ตัล้ววนไปเช่ต้องร้ขาองกินเทากินนามเลยเขาิกับส่วนพันดอนเป่นยู่ต่ออยู่ห้างกี่ที่มันต่อไเอออยู่ห้างกี่พันเวิร์ดในเกียมเครื่องเรียบร้อยแล้วบัดนี้เกียรเคือเรียบร้อยเขาจิได้กับนอนซองขึ้นเมดอไยยังพ่อจะได้กินไปพันเวิร์ดกลับมัเนี่